อ่ะพี่แบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับ
โอ้โหชวนมาแบบหลงหลงจัด
วันนี้นะครับเราชวนมาก็แบงค์เนี่ยเป็นนักข่าว
สมัยก่อน
สมัยก่อนเป็นนักข่าวตัวเล็กๆอยู่ที่
อดีตอะ ตอนนั้นไทย PBS
ช่องไทย PBS แล้วเราเนี่ยไปเจอเขาตอนที่เรากำลังแบบวุ่นวาย
เฮ้ย ใหญ่เนื้อไอ้แบงค์ร้อนกว่าในจานนี้อยากจะกิน
เรากำลังวุ่นวายมากในเรื่องของการช่วยสถานการณ์ในภาคสนามอยู่
อืม
ก็เห็น นักข่าว สองคนคุณหนึ่งสถาพรและคุณแบงค์
อืม
นะครับกับตากล้อง
อ่า
เดิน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 อยู่ในโรงแรมผมก็เข้าไปทักเขา นะครับพี่มาเที่ยวเหรอครับ เขาเดินชิวเขาเดินชิวมาก
ไม่ใช่ พี่เที่ยวไหม
พอสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็คือสรุปแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือเขามาทำข่าวน้ำท่วมเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราต้องการข้อมูลการที่เราอยู่ในพื้นที่ภัยพิบัติเนี่ยสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่า
หมา <laughs> คือหมา
แล้วบอกว่ารักหมา
กูแสดงความรักด้วยการจะให้อาหารหมา ทีมงานจับหมากูโยน ไอ้มานี่
เอาที่เราต้องการที่สุดคือ
ไอ้ กินแทนมาแล้วกันมาเดิน
พอเสร็จปุ๊บ
เออ
ก็คืออยากได้ข้อมูล
เออ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ไหน
อืม
ที่ไหนเดือดร้อนบ้างเนี่ย
อืม
คุณ
เพราะตอนนั้นเราคิดว่านักข่าวคือศูนย์รวมข้อมูลที่ดีที่สุด
อ่า อ่ะ
ต้องบอกงี้เล่าสิ
อ่ะเล่าก่อน ตอนนั้นอ่ะไม่ได้เป็นนักข่าวนะผมอ่ะสมัยก่อนอ่ะตอนที่เจอกันอ่ะตอนนั้นอ่ะผมเป็นโปรดิวเซอร์ข่าว
อืม
ก็ วันๆอยู่ในสถานีเนาะ
อืม
ก็สถาพรเพื่อนผมที่เล่าไปเมื่อกี้นะอันนี้นักข่าวสนามเลย
อืม
ผมเนี่ยอยู่ในสถานีแล้วอยู่กับน้ำท่วมปี54เนี่ย
อืม
มาเป็นเดือน
อืม
นะเราเห็นภาพรวม ของน้ำท่วมอ่ะ
อืม
ตั้งแต่เหนือมาไล่มาเรื่อยๆเอาเข้านครสวรรค์และทีมนครสวรรค์ทีมถ่ายทอดสดผมนครสวรรค์ก็แตกนะ
ไล่มาเรื่อยๆ
เออ
อืม
ก็
อ๋อที่เรือชนปุง
แล้วก็ OB ก็ขนกันก็ค่อยๆ
ทันมะ
ก็ทำเวลาทำข่าวมันก็ทำข่าวปี54เนี่ยมันจะทำข่าวแบบสมมติที่ภาคแผนที่ประเทศไทยกล้อง เนี่ยทำจากเหนือ
ไล่ลงมา
ไล่ลงมาไล่ลงมา
ก็คือตามน้ำมา
น้ำ ไล่
น้ำไล่เราไม่ใช่ตามน้ำ
ทีมนครสวรรค์เนี่ย โรงแรมอยู่กลางเมืองนครสวรรค์คือกลางเมืองนครสวรรค์ก็ลาบนึกออกไหมก็ค่อยๆล่นไปเรื่อยๆ
แต่ตอนนั้นน่ะนครสวรรค์น่ะถ้าเกิดเรือลำนั้นไม่ชนพนังอ่ะรอดใช่ป่ะที่มีข่าวอ่ะ
เข้าใจว่าอย่างนั้นผมจำเหตุการณ์นครสวรรค์ไม่ได้เด้
มี
ข้อมูลของเราณวันนั้นน่ะก็เขื่อนป่าสักจะเต็ม
อืม
ภูมิพลเต็ม
อืม
เตรียมปล่อยค่อยๆระบายเขื่อนชัยนาทระบายเท่าไหร่เนี่ย
อืม
อืม
เราเห็นภาพรวมเห็นมองเห็นอนาคตว่า อยุธยาไม่น่ารอด
อืม
เพราะอะไรตอนนั้น
ก็เลย เพราะ
เราตามมาตลอดถูกป่ะ
มันอยู่กับข้อมูลเป็นเดือนไง
อืมอืมอืม
พอมันเห็นอย่างนั้นอ่ะสุโขทัยมาแล้ว
อืม
น้ำสุโขทัยเต็มแล้ว พวกอะไรอ่ะที่เขาท่วมกันบ่อยๆอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ที่มันจะต้องลงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
พรหมพิรามเต็มใช่ไหมบางระกำเต็มช่วงนั้นนะ
อืม อืม
นครสวรรค์มาแล้ว
อืม
นะ เราก็อยู่กับข้อมูลเราก็เห็นข้อมูลเราเข้าใจทีมนักข่าวสนามหรือนักข่าวประจำจังหวัดเนี่ยเรียกว่า stringer เนี่ยบ้านเขาก็ท่วม
อ๋อ
เนื้อออกไหมเหมือนเราสมมติ
ยังไงก็โดน
อะไรก็โดน เวลาหน้างานอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้มีเวลามาทำเขาก็เคลียร์ของเขาใช่ไหมไอ้ทีมเราที่ส่งเข้าไปก็ไม่ได้เจนพื้นที่แล้วพื้นที่มันไม่เหมือนกันเราไปทางถนนถูกไหม
เพราะต้องเคลียร์ข้างใน เออ เออ
เวลาน้ำท่วมมันเป็นผืน
เออ
เนื้อไปนักข่าวไม่มีเรือ
นั่นแหละก็เลยมาลำบากพวกเรามากเลย
มีรถ
ก็มาอาศัย
ก็เลยเป็นที่มาของการจัดฝึกไอ้นี่ safety reporter ให้
นะฮะ
2-3 รุ่นแล้วเพราะว่านักข่าวชอบยืนหัวเรือแล้วก็ถ่ายแล้วก็ไม่ใส่ชูชีพ โดนกูด่าประจำเลย
ก็ถ้าสมมติ
แล้วก็นัด 7 โมงก็มา8 โมง
ก็ม
ใคร
ีคลิปอันนึงก็คือตอนที่ไปช่วยที่อยุธยาเนี่ยที่บอกว่า ให้นักข่าวเนี่ยอยู่บนเรือ
อืม
แล้วก็ให้ใส่ชูชีพ
อืม
เขาก็ใส่นะ
อืม
แล้วมันเกิดอุบัติเหตุจริงๆเรือเนี่ยมุดน้ำ
มันกระชากวันนั้น
โอ้โหเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ ตากล้องเนี่ย
นี่พูดไปเคยไหม
ก็วันก็อยู่แบบนั้น
ก็อยู่ด้วยกัน
เป็นไงตอนนั้นอ่ะ
ฮะ
ทำไม
ไม่บอกกันก่อนว่าเรือมีทุ่น
แล้ว
กระโดดลงน้ำกัน
ไม่
ดึงไอ้ที่ชูชีพ
บอกกูก็ชู
แล้วก็ชูกล้องกันเนี่ยเต็มที่อะไรเงี้ย แล้วพอหลังจากที่เราเนี่ยเห็นเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยในวันนั้นเนี่ย คุณแบงค์เนี่ยก็มั่นใจเลยว่า สถานการณ์เนี่ยมันจะเลวร้ายลงแน่นอน มาถึงกรุงเทพแน่นอน
แล้ว ถึง
จากข้อมูลการประมวลผลตอนนู้น
มันยังไงน้ำเนี่ยมันต้องลงเจ้าพระยาอยู่แล้วแต่วันนั้นน่ะที่ไปเจอกันที่ตัดสินใจไป อยุธยาวันนั้นน่ะ เราเพราะเรากลัวว่า เหตุการณ์ซ้ำสองจากนครสวรรค์จากที่ทีมข่าวเจอเนี่ย เราก็ รวมทีมกันก็มีผมมีหนึ่งสถาพรมีเสตานวันนี้เสตานเป็นผู้จัดการช่างภาพไทยพีบีเอสเนาะ ก็รวมกัน3คนก็กระโดดขึ้นรถผมแล้วก็วิ่งไปก็เหมือนคือกะจะไปช่วยทีมนั้นแหละ สุดท้ายก็กลายเป็นว่าอยู่ยาวตั้งแต่วันนั้น OB ผมวันนั้นอ่ะที่ไปอ่ะรถถ่ายทอดสดรถเมื่อก่อนรถดาวเทียมนะคุณผู้ชมรถนี่มีจานดาวเทียมอยู่ข้างบนเนี่ยมันสมัยก่อนมันไม่มี วันนั้น 3G มันยังไม่มี
มันไม่มีแบบกล้องตัวเล็กแล้วมีเสาเล็กๆ
มันยัง วันนั้นมัน 3G มันยังไม่มีเวลาถ่ายทอดสดต้องใช้รถคันใหญ่ใช่ไหมมันยังไม่มี
เออ
Facebook Live เหมือนทุกวันนี้เพราะปี
เออ
Facebook Live ปีมี59แต่วันนั้นมี 54ใช่ไหม
นี่ 54
ประชาชนรับรู้ข่าวสารผ่านโทรทัศน์
อย่างเดียว
เท่านั้นกับคลิปที่โพสต์กับภาพนิ่งอะไรเงี้ยโอเคเราก็ไป เราก็เอา ย้ายรถ OB ออกมาที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งอ่ะผมไม่รู้เปิดอยู่นะวรบุรีเพราะว่า วนดูรอบแล้ว
ไม่มี
ไม่มีตรงไหน
ยุทธศาสตร์ไหนที่ดีที่สุดติดริมแม่น้ำแล้วอยู่ที่สูง
อันนี้ใกล้ ใกล้
ขอบคุณผม เพราะผมเป็นคนแบกหน้าเข้าไปขอเจ้าของเขา
ไปด้วยกันนั่นแหละ <laughs> ตามกันไปสพช
นั่นแหละแล้วเขาก็โอเคแล้วก็มาเหมาโรงแรมเขาเลยฟรี
แล้วก็ ในนั้นมีซิลอยู่ในนั้นแล้วโอเคเรียบร้อยข้างๆมี
ใช่
ประตูระบายน้ำ
อืม
สมมุติจะอพยพขึ้นลงมีท่าน้ำเรียบร้อยสูง
เออมันเหมาะสมกับการที่จะเป็นเบสมาก
ข้างๆเป็นลานกว้างฮอลงจอดได้
เออ
เขาเรียกอะไรนะข้างหน้าเป็นทางรถไฟยังไงก็สูงอะไรเงี้ย
อืม
ก็โอเคทำเลใช้ได้แล้วก็ย้ายขึ้นมาตั้งที่นั้น วันรุ่งขึ้น ไอ้ที่เรามองว่า
ปลอดภัย
ปลอดภัยอ่ะไอ้
รอบ
ในเกาะเมืองอ่ะ ก็วันรุ่งขึ้นเกาะเมืองก็พัง
อืม
คือ
น้ำก็เข้าโจมตีหมด
คนดูอยุธยาเป็นแบบนี้เนาะเป็นเหมือนมือเนาะ ไอ้ที่เราอยู่อ่ะอยู่นอกมือข้างนี้วรบุรีมันอยู่เอ้ยวรบุรีอยู่ตรงนี้
ตรงทางรถไฟ
ตรงนี้ อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้เนาะ
อ่า
อยู่ฝั่งนี้ของอยุธยา
อ่า ไทยฝั่งแม่น้ำอ่ะ
ถูกปะวะ
ถูก
อยู่ข้างเนี้ยอยู่ข้างเนี้ย
อืม
โรงพยาบาลเนี่ยอยู่ข้างนี้
อืม
ไอ้ที่อยุธยาเวลาพังตรงนี้นะแม่น้ำป่าสัก
มันมาบรรจบกัน
มา บรรจบกันกับเจ้าพระยามันก็ซัดตรงเนี้ยพัง
อ่า อืม
ก็คือตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตรงนั้นอ่ะตรง
อืม
อืมอ่าใช่ใช่ที่มีอาคาร
บึ้มพังก็พังหมดปุ๊บแล้วก็เข้าออกก็คือมีสะพาน อันเดียวสะพานปีดีตรงนั้นอ่ะ
อืม
ที่เหลืออยู่อันเดียว
อ่า
ในภาพปี54อ่ะแต่มีคนไปเช็คอินตรงสะพานตรง
สะพานปี
อืม
นั้นเยอะสุดเพราะว่าเรือเนี่ยจะไปจอดรอตรงนั้นแล้วก็แบบขนส่งผู้ประสบภัยเนี่ยขึ้นไปทางนั้นทั้งหมด
มันคือท่าเรือ ใช่ นี่ที่เราบอกว่าโรงแรมเราอยู่ตรงเนี้ยชัยภูมิมันดี แต่ ตรงเนี้ยคือโรงพยาบาลตรงเนี้ยโรงพยาบาลนิ้วชี้ผมเนี่ยนะ
อืม
เวลาเขาไปอพยพอ่ะ ก็ต้องเอาเนี่ยแล้วก็ตีอ้อมมา
ใช่แล้วแม่น้ำแรงน้ำแรงมาก
ยูเทิร์น เพราะว่ามันกลายเป็นเวิร์ดเป็นอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยมาน้ำมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มันมารวมกันตรงนี้แล้วก็
มารวมกันแล้วก็มีโค้งพุ่งไป นั่นแหละตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่กังวลใจมากที่สุดเลยเพราะว่าน้ำมันแรงมากแล้วก็เรือของเราตอนนั้นอาจจะเป็นเรือท้องแบนแต่ก็จะมีเรือของตำรวจ
100 กว่า
ไปลงในแม่น้ำ
น้ำ ใช่
ตำรวจน้ำเรือใหญ่
ตำรวจน้ำเรือใหญ่ที่จะช่วยได้เยอะมาก
วันนั้นผมก็ทำข่าวสบายเลยเพราะว่าผมอยู่ตรงนั้นมีครบ
เออใช่เพราะว่าเขาได้ทำเลในการบริหารจัดการได้เห็นภาพทุกอย่างการเคลื่อนไหวการประชุมการช่วยเหลือหมด
เพราะตรงนั้นก็ตั้งเป็นศูนย์ประชุมโรงพยาบาลสนามอยู่น่านใช่ไหมแล้วสปช.ตั้งโรงพยาบาลสนาม
นั่นแหละ อืม
มีเฮียยงสว่าง
อืม
มีร่วมกตัญญูอยู่ด้วยมีซิลอยู่ด้วย
อันนี้เล่าเป็นคนแก่นะเล่าอดีตกันเนี่ย <laughs> ก็เนี่ยคือภาพที่โดยรวมที่เราเห็นเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่า
โอ้14 ปี
ต่างจังหวัดเราไม่ได้ว่าอะไรนะครับต่างจังหวัดเนี่ยในพื้นที่ ประสบอุทกภัยเนี่ยเขามักจะรับมือได้ในส่วนหนึ่ง เพราะเขารู้กับธรรมชาติเขามีเรือมีอะไรแต่ผมกำลังจะพูดถึงกรุงเทพมหานคร ที่โดนโจมตี ในตอนนั้นเนี่ยมีความตื่นตระหนกอย่างมากบ้านผมเนี่ยหมู่บ้านผมเนี่ยตอนแรก
เอาเงี้ย กั้น ไหม
ก็น้ำอ่ะเขาก็เช็คข่าวกันอ่ะเขาก็เห็นก็ปกติเขาจะเห็นผม
ของลาดพร้าว
ก่อน
ผมทำอะไรที่เขาตื่นตระหนกอ่ะคุณเล่า
ก็ผมออกจากบ้านตี 5ก็เห็นหมู่บ้านผมก็ใช้ชีวิตปกติอ่ะไม่คิดอะไรผมก็ไปช่วยโอ้โหลำบากแล้วเราก็จนแบบผ่านไป3 วันแล้วทุกคนก็ใช้ชีวิตแบบปกติแต่เราก็ได้เราก็ไปช่วยโอ้โหตรงนู้นไปวัดซอยวัดลาดปลาดุกเอยตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ เอางี้ละกันเพื่อให้เกิด energy สำหรับทุกคนให้รับรู้ว่าคุณเนี่ยอยู่ในภาวะอะไรกันบ้าง
ต้องตื่นตัว ทำอะไรลงไป
ผมไม่ได้ประกาศเสียงตามสายนะผมก็เอา เรือแม็กซ์ไลเนอร์
ลากเรือเข้าหมู่บ้าน
หนึ่งลำเป็นเรือแม็กซ์ไลเนอร์
อืม อืม
ไปวางที่หน้าบ้านผม
อืม
แล้วผมก็เอาผ้าใบเนี่ย
เออ
ขึงประตูรั้วบ้าน
เออ
แค่นั้นเอง แล้วผมก็ไปปฏิบัติการ พอกลับมาอีกวันหนึ่ง
feedback เป็นไง
feedback ดีมาก
<laughs> เป็นไง
หน้าบ้านทุกบ้านน่ะ
เออ
ก่อปูนเลย
ร้านวัสดุก่อสร้างเข้าเลยเหรอ
ก่อปูนทับโอ้โหกันเต็มที่เลยอะไรเงี้ย
เออ เออ
จากเริ่มแบบจากไม่ค่อยได้คุยกันก็เริ่มมีทักทาย
คุณใหญ่เป็นยังไงบ้าง
โอกาส
เออ
โอกาสจะถึงเราไหม
คือตอนนั้นน่ะ
เออ
การลุกคืบของน้ำเนี่ยมันไม่มีวาระเว้นให้รู้สึกว่ามันหยุดหรือว่าเบาลงเลย
อ่า
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆขนาดอยู่เลียบไอ้อะไรนะอยู่นนทบุรีอ่ะ ล้อมรอบอ่ะหวังว่าอะไรรู้ป่ะ
ผมว่าจะรอด
Impact Arena ถ้าเกิด Impact เอาอยู่บ้านกูอยู่
เออ
ตอนนั้นคิดอย่างนั้นเลยและ Impact เอาอยู่แต่อีกฝั่งหนึ่งของ
อยู่
Impact ที่เป็นฝั่งสงขลา
เละ
เมืองเอกเละ
มัน
โอ้ย
เขาเรียกว่าอะไรอ๋อ ตรงนั้นน่ะโชคดีอยู่ล็อกเดียว ก็คือล็อก คลองประปา
มีคลองประปา
กั บถนนติวานนท์น่ะไอ้สองอันเนี้ยคือคัน
ใช่ เขาไม่ให้เอาน้ำสกปรกเนี่ยลงไปที่คลองประปา
เออ เออ
ส่วนหนึ่งด้วยเพราะเอา big bag มาถุงมันเริ่มเลยวางเต็มไปหมด
เออ
ถ้าลงไปหมายความว่าประปาเราจะไม่มีกินเลย
ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะ
ทั้ง กรุงเทพนั่นแหละฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ไง
อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยผมว่า มันเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งในการที่จะซื้อทำเลทอง
แต่วันนั้นบ้านผมสะพาน99จำได้ปะ
อ่ะ
กั้นนะ กูก็ก่อ
แตกไหม
ติดคลองประปา
ไม่แตกติดแล้วแตกไหม
ติดเลย ไม่แต่ไม่
ไม่แตก
ไม่แตก
ถึง
ใช่
แต่เราจะพูดถึงว่ามันเนี่ยมีโศกนาฏกรรมเยอะขึ้นมาก
เออ
แล้วก็ทำให้เป็นบทเรียนและทำให้คนเนี่ยมีความหลังฝังใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมีพี่หลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับ
เอางี้
ตัวแฟนเขาเนี่ยตัวเขาเนี่ยออกไปทำงาน
อืม
แต่ตัวแฟนเขาเนี่ยอยู่บ้านเพื่อเฝ้าดูสถานการณ์ <coughs> ทำคันกั้นน้ำหน้าบ้าน มีหัวพญานาค มีปั๊มดูดอะไม่ได้มีหัวพญานาคมีปั๊มดูดเพื่อแบบไม่อยากให้น้ำเข้าบ้านแล้วมันจะเสียหายเยอะ
อืมอืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่ตัวพี่ผู้หญิงกลับมาถึงที่บ้าน
เออ
ก็พบว่าพี่ผู้ชายอะเสียชีวิตแล้ว
เพราะ
เหมือนแบบวีกอะ
อ๋อไม่เคยอ่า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 
เส้นเลือดในสมองแบบว่าสโตรกแบบ
อ่า
ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมซึ่งในเหตุการณ์ใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยที่อย่างเงี้ยเราคุยกันเรื่องน้ำท่วมเนี่ย มันก็เลยทำให้เราเนี่ยคำว่าเราในที่นี้รวมกลุ่มรวมทีมกันมาเพื่อพัฒนาในเรื่องการตอบโต้ภัยพิบัติเมื่อเกิดน้ำท่วมขึ้นก็เลยเป็นการสะสมเรื่องของการซื้อวัสดุอุปกรณ์ เรือเครื่องยนต์หรือว่ามีการฝึกซ้อมฝึกฝนในเรื่องของการที่จะต้องนั่งอยู่บนเรือและจะต้องไปช่วยคนหรือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการที่เราจะต้องแพ็คคนยังไงระหว่างเอาในน้ำขึ้นมาบนเรือหรือทักษะในการที่เราจะต้องดูลายน้ำต่างๆหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นลักษณะน้ำมีความแตกต่างกันน้ำบนภูเขาลงมาเป็นยังไงน้ำท่วมแบบปกติเป็นยังไง ล้วนแล้วแต่เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแหล่งข้อมูลที่เราเชิงประจักษ์ที่ทำให้เราเนี่ยมีการ เขาเรียกกันนะ ทำเป็นหลักสูตรขึ้นมา
ในระหว่างที่เล็กพูดไปเรื่อยๆภาพที่เราให้อินเสิร์ตไว้ก็ขึ้นมาได้เลย มันคือภาพทั้งการฝึกแล้วก็ภาพในสถานการณ์จริงคือที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำคอนเทนต์เพื่อจะเอามาขายกินกันในวันนี้แต่สิ่งที่เราเนี่ยกำลังบอกกับทุกคนว่า อาสาสมัครเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากและทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะเสียสละให้กับประเทศชาติและก็ประชาชนนะครับ เขาเนี่ยอยู่ในช่วงของการฝึกซ้อมแล้วก็อยู่ในการเตรียมความพร้อมเสมออย่างที่เราบอกกันไว้เนี่ยประเทศไทยโชค
แต่รูปเนี้ย
อันนี้
ดีที่
เหตุการณ์
บางสะพาน
มีอาสาสมัคร
จริงที่บางสะพาน
บางสะพานบางสะพานก็น่าเล่านะ
คนเนี่ยตกน้ำจริงๆนะ
ติดอยู่เดี๋ยวจะมีภาพไล่มาเขาจะติดอยู่ตรงคอสะพานอยู่ตรงเสา
เนี่ย เปลี่ยนรูปได้
นี่คุณออกทีวีหลายช่องกันนะช็อตแถวๆตรงเนี้ยผมจำได้คุณล่วงหลุมไปอ่ะ
ใช่อันนี้คือ อันนี้ตรง ไอ้นี่จำได้ไหมที่บอกว่าที่ให้รีบไปช่วยที่รถตู้โดนน้ำพัดแล้ว
แยกพระโต๊ะ
ไอเรื่องเนี้ยเรื่องนี้น่าเล่า
ฉันไปหาเด็กอ่ะเด็กน้องต้นไม้อ่ะน้องต้นไม้อ่ะ เล่า
ชื่อต้นไม้ใช่ไหม
ชื่อน้องต้นไม้จำได้เลยกูไปหา
วันนั้นน่ะนัดการออกจากกรุงเทพคือ ผมอะไป
ไอ้นี่ออกก่อน
ผมออกก่อนผมไปก่อนเลยอันนี้ไปไหนมาไม่รู้ผมก็ไปเพราะว่าผมมีกำหนดการแล้วว่ามีคาราวานไปเอาของจะออกของไปช่วย นี่
ชุมพร
มีแค่เรื่องว่าน้ำท่วมชุมพร ทีมข่าวของเขาเนี่ยพร้อมกับของ
ก็ไป
<coughs> ยังชีพไปแจกแล้วเขาก็ถามว่าทีมใจถึงใจอ่ะมีไปไหม
สถาพร คือ ไปไหม
เล็กก็เป็นทีม A เล็กออกตามหลังไป
ตามหลังไปอ่ะ
ตาม
เรือหนึ่ง
ระหว่างไป
หลังมา
ลำ
ระหว่างนั้นคือ ประเทศไทยมันอย่างนี้เนาะทีมผมมาอยู่ข้างล่าง
ทำไมมือมึงเป็นแผนที่ได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
เป็นได้ดิก็นี้ก็ทีมผมอยู่สถาพรอยู่ข้างล่าง
อะไร อ่า
อยู่ใต้อะอยู่ชุมพรเนี้ย
อ่าอ่า อ่า
กำลังจะตีขึ้นมาไอ้ผมมาจากกรุงเทพลงไปบอกว่านัดการบางสะพานเดี๋ยวเจอกัน
อ่า ใช่
นี่ทางขาดไปสถาพรมาไม่ได้
อืม
นี่กำลังไประหว่างนั้นน่ะ ก็เจอร่องรอยนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดพอไปถึงหน้างานปุ๊บ สามแยกบางสะพานนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
พระโต๊ะ
ตรงนั้นน่ะ
<coughs> ใช่ป่ะพระโต๊ะป่ะ
เลยมาหน่อยเลยมา
เลยมีอ๋อ
คือสามแยก
สามแยกบางสะพาน
บางสะพานเลย
สามแยก
ก็คือเขื่อนข้างบนมันแตกมันไม่ได้แตกหรอกน้ำมันล้นเขื่อน
คลองกอยป่ะ
แถวๆนั้นอ่ะ
ทองลอยหรือคลองกอยเนี่ยแหละกูขึ้นไปดู
มันขึ้นไปเหมือนกันที่ไปด้วยกันเจอปลาไหลตัวอ่ะ
เอา คืนนี้เอาคืนนั้นก่อน ตอนดึกมึงเชื่อไหม
เหมือนก็
ระหว่างที่กูขับรถไปกัน
ผมก็โทรบอกเอง
พี่เล็ก รถตู้ผมเห็นจ้าๆเลยมันเสียงแม่งเหมือนคนตื่นตระหนกอ่ะ
อยู่ไหน ไม่แล้วไม่ ไลฟ์อยู่โทรศัพท์อีกเครื่องก็โทรเนี่ยไลฟ์อยู่ไลฟ์ถ้า
เออ
ผมขอโทษไม่ได้เตรียมคลิปให้นะแต่ว่าไลฟ์อยู่เลย
ทำไมไม่เอามารู้อะไรอย่างงี้ไม่ทำงานเลย
ไม่รู้ไง
เออ
ไลฟ์อยู่แล้วก็ รถตู้อ่ะ
เปลี่ยนรูปที่เกี่ยวกับน้ำท่วมอะครับ
มันอยู่กลาง มันอยู่กลาง
อันนี้คือบนบก นี่ปฏิบัติการบนบก
สี่แยกเลยคนดู
อืม
แล้วน้ำมันก็ซัด แล้วคนน่ะ ออกจากรถตู้นะปีนกระจกรถตู้
อืม อืม
ปีนมาอยู่บนหลังคา
นี่คือที่เห็นจาก
เห็นเลยแล้วไลฟ์อยู่ด้วยนะ
จะๆเลย เออ
แล้วเห็นว่าคนอยู่บนหลังคารถตู้ตอนแรกเอ้ยใช่ไม่ใช่วะ พอซูมเข้าไปอ่ะพอกล้องใหญ่ผมมันมาถึงให้มันซูมเข้าไปอ่ะ
อืม อืม
6-7 คนอ่ะอยู่ข้างบนรถตู้
ใช่แล้วมันก็โทรศัพท์มา
บอกว่าดูไลฟ์กู
<chuckles> ให้รีบมา
เดี๋ยว แล้วก็รีบมาแล้วผมมีตอนนั้นในทริปมันเป็นคาราวานนะมีรถยกสูงไปด้วย
อืม
4-5 คัน
อืม
ของชุดอาจารย์หมูนออะไร24 นอผมจำชื่อไม่ได้นะขออภัย ก็พยายามเต็มที่ที่จะ ขึงเชือกแล้วก็
ไปช่วยเขา
ไปช่วยเขาแต่มันไปไม่ได้
อืม
สุดท้ายเนี่ยเราก็เห็นคาตาว่ารถตู้มันพลิก
อืม
ปุ๊บพอทีมนี้มาถึงปุ๊บ
มาถึงเช้า
ไม่เช้า
ไม่มาถึงนั่นแหละตอนเป็นตี
อ๋อไล่มาเออเป็นตีเป็นตีเป็นตี
เป็นตี
ตีสามพอใหญ่ไปถึงตีห้า
แล้วเราก็เป็น แล้วก็ไปจอดรถนอนข้างทางกันแล้วมาคุยกันว่าพรุ่งนี้ผมว่ามีเรื่องต้องมานั่งหาเคสนี้กันแน่เลยเพราะว่ามันหลายคนใช่ไหมตอนเช้าก็
อืมหลายคน
คุณไม่ได้เล่า keyword ของสิ่งที่คุณเห็น คุณเล่า
ว่า
keyword สิว่า สิ่งที่คุณกำลังไลฟ์อยู่อ่ะแล้วคุณโทรอ่ะ
แล้วเห็นรถน้ำมันแรงอ่ะ
มันมายังไง
ไปถึงอ่ะรถมันติดยาว
อืม
ติดยาวใช่ไหมติดยาวก็เอ๊ะติดอะไรก็คือน้ำอ่ะน้ำป่า
มัน
คนดูน้ำป่ามันแรงมากมันข้ามถนนอีกข้างนึงมาอีกข้างนึงอ่ะ
คือต้องบอกงี้ถ้าลงใต้เนี่ยถ้าตรงหลังสวนเนี่ย ตรงฝั่งขวามือถ้าล่องใต้เนี่ยจะเป็นภูเขา
ภูเขาตะนาวสีเนี่ย
แล้วมันจะมีแล้วมันจะมีถนน
แล้วถนนอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางที่จะลงใต้ใครลงใต้ต้องผ่านเส้นนี้
สวนเลนกันน่ะ
ถนนใหญ่อ่ะ
8 เลนน่ะ
น้ำมา
น้ำเต็มระยะประมาณโหหลายร้อยเมตรเพราะว่าเลยไปหน่อยมันก็คือคลองและสะพานใช่ไหม
อืม
ไอ้ตรงนั้นทั้งหมดคือน้ำแล้วมีรถตู้โคงเคงโคงเคงอยู่ตรงกลาง
คือเราจะบอกว่ารถมันติดอยู่
ติด
ไม่ใช่ว่าเขาจะผ่าน้ำนะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้เลย 18 ล้อก็ไปไม่ได้
ใช่ป่ะ อ่ะ แล้วมันอยู่ตรง
มันมี18 ล้อตายคาถนนอยู่แล้วคันสองคันด้วยซ้ำ
อ่า อืม
มันไปไม่ได้เลยแต่รถตู้คันเนี้ยมันเหมือนหนีมาก็กำลังจะมาแล้วอ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วมันคาอยู่ตรงนั้น
เออ
แล้วก็น้ำมันมาพอดีอ่ะ
ก็เลยพัด รถตู้ขมำไปเลย
ความ
ความ
ไปแล้วก็ตอนเช้าก็เขาก็มาขอเราช่วยหาใช่ไหม
ผมก็ไปดำเนินการค้นหาแล้วก็ไปเจอ ผมไปกับพ่อเขา สรุปแล้วน้องเนี่ยไปติดอยู่ตรงตึกแถวด้านใน มันเป็นตึกแถวตรงรูช่องน้ำที่มันไอประตูแบบเลื่อนอะมาปิดอะ
ก็คือรูช่องนั้น แต่มันเร็วแต่มันเร็วมากนะคนดูคือตอนที่ผมบอกเนี่ยมันคือเที่ยงคืน
มันแหกออก
5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งแถวๆนี้ที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนาะ
อืม
แต่ตอนเช้าอ่ะสภาพตอนที่ไปหา ไม่มีน้ำนะ
น้ำมันหายไป
เออมันก็เดินเดินเดินเป็นแฉะแฉะธรรมดา
หมดเลยไม่มีแห้ง เออเออ
ก็ไปหาก็เจอน้อง
อืม
นะครับ ก็ผมก็ นำน้องเนี่ยอุ้มมาแล้วก็มาวางมารอตำรวจมา ที่หน้าร้านอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ผมว่าเอาภาพปิดทั้งหมดเลยไม่ให้ถ่ายรูป
อืม
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าในตอนนั้นเราเข้าใจในคำว่าสิทธิมาก ก็เลยไม่ให้ใครถ่าย ก็ เอาน้องเนี่ยอยู่บนหลังรถกระบะเราแล้วก็เอาผ้าปิดไว้
อืม
นั่นแหละรอจนตำรวจมาแล้วก็หมอมาถึงจะยกหน้าที่ให้ทางธุรการเขาในเรื่องการพิสูจน์ทราบเนี่ยต่อไป อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยในเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ย เราบอกว่าไอ้ภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสึนามิที่คุยกันใช่ไหม
อืม
สึนามิแล้วก็อะไรนะล่าสุดที่เราคุยอะ
ถ้ำหลวง
ถ้ำหลวงนู่นถ้ำหลวงก่อนแล้วสึนามิแล้วจนมาน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นภัยที่บางครั้งดูเหมือนไกลตัว แต่จริงๆเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราหมดเลยเพียงแต่ว่าเราจะไปอยู่ตรงจุดไหน วันนอเวลานอที่แบบเขาเรียกว่าอะไรมันเพ่อะมันเหมือนคนแบบ ดวงมันจะต้องเจออะเราจะได้เรียนรู้ว่ามัน สามารถมีวิธีผ่อนหนักให้เป็นเบาได้
อืม
ให้มันแบบว่าเรียกได้ว่าอะไรจากที่มันจะต้องรุนแรงด้วยสถานการณ์เนี่ยแต่มันอาจจะไม่ต้องสูญเสียมากก็ได้ หรือไม่ต้องสูญเสียเลยก็ได้
อืม
เราจะยกตัวอย่างได้หลายอย่างว่า ถ้าเรามีความรู้ขั้นพื้นฐานในเรื่องการตอบโต้ภัยพิบัติฉบับประชาชน ที่ไม่ต้องรอกู้ภัยมาช่วยเนี่ย
อืม
ผมว่ามันจะทำให้เราเนี่ย รอดได้เยอะขึ้น เพราะกู้ภัยเนี่ยมันไม่มีปีก
อืม
มันหายตัวไม่ได้ มันทำอะไรมันก็ใช้เวลารถติดกว่าจะมานู่นนั่น
อ่า
แต่คนที่ช่วยเหลือคนได้ดีที่สุดคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ
อืม
ผมบางครั้งเนี่ยผมไปเขาเรียกว่าไปสัมมนาหรือไปอบรมให้กับน้องๆเยาวชนเนี่ย ในพื้นถิ่นนั้นๆเนี่ยเราก็จะบอกเสมอว่าแรงกำลังสำคัญในการช่วยเหลือคนในพื้นถิ่นที่ดีที่สุดไม่ใช่กู้ภัย แต่คือลูกหลานหรือคนที่มี ร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีทักษะความรู้ขั้นพื้นฐานของการ <coughs> ช่วยเหลือคนไว้ อันเนี้ยสถาพรเองก็พยายามจะผลักดันเรื่องนี้ตั้งแต่สึนามิที่ไปคุยกับบ้านน้ำเค็มพี่อะไรนะที่เสียชีวิตทั้งบ้านเลย13
อืม
รายอ่ะบ้านเดียวนั่นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละในข้อนี้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยที่เราคุยกันหรือว่าทำรายการในคอนเทนต์หรือว่าไม่เรียกว่าคอนเทนต์ดีกว่า คือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักว่า ภัยอ่ะมันมีอยู่ใกล้ตัวมาก มันไม่ใช่เพราะน้ำท่วมอย่างเดียวนะ มันยังมีทั้งไฟไหม้น้ำร้อนลวกลื่น
อืม อืม
ตกบันไดแขนหักขาหักหรืออยู่ดีๆโรคประจำตัวเกิดขึ้น นอนคุยเล่นกันอยู่อ้าว กินไอ้ ไส้กรอกติดคอ จะทำยังไงอีก
อืม
หรืออยู่ดีนอนน้อย ร่างกายไม่แข็งแรง ขาดอากาศช็อกอย่างเงี้ย
ไม่ผมอะอยากให้เรามองอีกมุมหนึ่งเนาะในมุมปี54อะสิ่งที่ต่างจากกันกับระหว่างปี54กับวันนี้มันคือ ข้อมูลเนาะ
อืม
วันนั้นอ่ะเราเข้าถึงข้อมูลไม่ได้เท่าทุกวันนี้ใช่
น้อย
ใช่
ไหมเราไม่มีแอปว่าพายุมันจะเข้ากี่ลูกปริมาณน้ำในเขื่อนเท่าไหร่
เท่าไหร่ ความสูง
มันไม่มีการประเมิน
มันเราไม่มีข้อมูลพื้นฐานแต่ยันยุคอันเนี้ย ถ้าอะไรที่รู้ว่ามันใกล้ตัวเราใกล้เขื่อนไหนใช่ไหมมันจะ
อืม
ใช่
แล้งหรือมันจะเต็มพายุมันจะมาไหมฝนมันจะมาไหม
มันมีกล้องจับดูได้หมดอือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้าสมมุติเอาเรื่องน้ำก็ศึกษาจริงๆแล้ว ของที่มันทำให้ชีวิตเราปลอดภัยอ่ะ
อืม
มันมีรอบตัวใช่ไหมนึกออกป่ะวันนี้ออกจากบ้านฝนจะตกไหมมันก็มีแอป
อืม อืม
คือจะบอกว่า
ดูใช่ไหม มันก็
เทคโนโลยีมีส่วนสำคัญมากเพียงแต่ว่า
วันนี้มันมีไงวันนั้นมัน
แต่มันก็ไม่ค่อยจะแม่นไง
ก็ไม่เป็นไรก็จะได้ระวังไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่นดีกว่า
เตือนดีกว่าเขาเรียกว่าเหมือนการทำนายอ่ะ
นึกออกไหม แล้วก็อีกอันหนึ่งคือถ้าสมมุติคุยเรื่องน้ำเนี่ยก็อยากจะสะท้อนไปเรื่อง ไอ้เรื่องการบริหารจัดการน้ำที่ เราเคย ที่อา
อาจารย์อะไรนะที่ใส่แว่นอ่ะ
จารย์เสรีสุภราศี
อาจารย์เสรีนั่นอ่ะ
แต่ว่าระบบของประเทศไงนึกออกไหมเราก็ยังไม่เห็นว่ามันเป็นรูปธรรมมันมีไม่มีอย่างเงี้ยถ้าสมมุติมันมีแล้วเราพยากรณ์รู้ล่วงหน้าได้
อืม
ดีทุกลุ่มน้ำเนี่ยผมว่าไอ้ความเสียหาย
อืม
กับชีวิตทรัพย์สินประชาชนการแจ้งเตือนมันก็จะ
มันจะลด
มันเฝ้าระวังได้ดีกว่านี้มันก็จะลดเนื้อ
ก็นั้นก็เป็นกระบวนการเขาเรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการพัฒนาประเทศไป
ใช่อันนั้น
ใช่ป่ะมันต้องควบคู่กัน
คือถ้าภาคนโยบายเขา ยังทำไม่ได้หรือเราไม่รู้อ่ะแต่ว่าไอชีวิตเราอ่ะเราอยู่ตรงไหนเราก็ต้องรู้ว่าตรงที่เราอยู่มัน
ใช่ก็คือว่า
มีอะไรมาช่วยเรา alert ได้มั่งอ่ะถ้าสมมติมันมีเราก็ควร
เมื่อเรารู้ว่าชีวิตเราต้องอยู่ติดน้ำเราก็ต้องเรียนรู้ลักษณะน้ำ ถูกป่ะเราอยู่บ้านติดชายเขาเราก็ต้องรู้ว่าฝนฟ้าเป็นยังไงตกเท่าไหร่กี่วันกี่ชั่วโมงและโอกาสที่ดินโคลนจะถล่มลงมาก็คือเรียนรู้ไปด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เวลาเราเห็นข่าวแล้วเวลาสมัยก่อนทำข่าวที่จะเจอกันบ่อยๆเลยก็คือว่า เราอยากให้ คนอพยพจากพื้นที่ประสบภัยนะ
เนี่ยเป็นข้อที่เราคุยตลอดเพราะว่ามันยากอะ
เราเพราะว่า มันไม่เรื่องของการดูแลด้วยถ้าคุณยังอยู่อ่ะเราก็ไม่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกแต่ว่าถ้ามันอพยพรวมถึงไอ้หน่วยงานที่หาศูนย์อพยพให้ด้วยนะก็คุณก็ต้องจัดเตรียมไว้ว่าพื้นที่คุณต้องอยู่ตรงไหนที่1ที่2ที่3
อืม
ที่1พังไปที่2ที่3ได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
คือถ้าไอ้แบบนี้มันมีระบบนี้มันมีเนี่ยทำความเข้าใจกับชุมชนเนี่ยนะ
เนี่ย มีคนคอมเมนต์
อืม
ผมว่ามันก็ลดเยอะไง
บอกว่าตำแหน่งภูมิประเทศของไทยเนี่ยทำให้การพยากรณ์อากาศค่อนข้างยากค่ะไม่อะ ผมว่าอันนี้ข้อนี้ ไม่นะเพราะว่าในส่วนทีมผมอะ ผมว่าด้วยเทคโนโลยีอะ แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันทำให้เราอะทำนายได้ แล้วก็เขาเรียกประเมินได้ว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่เกิดอะไรขึ้นมันเลยทำให้เราเนี่ยในทีมเนี่ยสามารถที่จะไปอยู่ตรงจุดไข่แดงของเหตุการณ์นั้นๆได้
อืม
มนุษย์อะถูกสร้างมาให้เก่งมากนะ แต่เราเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างถูกต้องถูกเวลาถูกวิธีหรือเปล่าแค่นั้นเองในข้อนี้
ใช่
ใช่ฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการรับผิดชอบในแผนกหรือแขนงนั้นๆเนี่ยใส่ให้เต็มเหนี่ยวใช้เทคโนโลยีให้เต็มที่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะใส่ความรู้สึกลงไปด้วยไม่ใช่แค่หน้าที่อย่างเดียวอะผมว่ามันจะช่วยได้มากเลยถูกป่ะ
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะผมคิดตอนที่เกิดเหตุอุทกภัยนะหลังจากนั้นมาเนี่ยเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อน มันมีความคิดแวบหนึ่งนะการเป็นอาสาสมัครคือมันเป็นสิ่งที่ดีงามอยู่แล้ว แต่มันมีแวบในหัวผมว่าอะไรป่ะ ผมอยากมีอำนาจ
เฮ้ย
จริงๆเพราะว่าอะไรป่ะวันนั้นนะผมจำได้ผมอยู่ในสถานการณ์น้ำท่วม แล้วก็ช่วยมาแล้ว 3-4 วัน ในพื้นที่นั้นทุกคนตกยากลำบากมากเรากำลังทำอยู่ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย <coughs> มีแต่เรือกับทีมของเราที่ช่วยช่วยกันอยู่ แล้วเราก็มี รับข่าวมาว่าพรุ่งนี้ จะมีผู้ใหญ่มา
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่มา ผู้ใหญ่มา
เออ
ตรงบริเวณเราจะเป็นท่าลงเรือ
อืม
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือมีเต็นท์มาวาง
อืม
จากที่ไม่มีเต็นท์มาวาง แล้วเรือมาจอด7 ลำ
อืม
เจ้าหน้าที่
อืม
เต็มแม็กซิมัม 8 โมงเช้า
ผิดกับที่3 วันที่มีแต่กูเลย
แล้วก็ผู้ใหญ่มา
อืม
ออกเดินทางไป แล้วก็ 11 โมงเข้าฝั่ง 11 โมง 30 นาที เต็นท์ทั้งหมดหายไป กับเรือทั้ง7 ลำ ผมเลยคิดว่าวันหนึ่ง
เออ
ผมจะต้อง มีอำนาจ
นี่ไง
เพื่อคุณจะมาอยู่30 นาทีนั้น
ใช่ใช่เพื่ออยากจะมีคน
ใช่
กูจะมาทีหลังมั่ง
มารอรับ ไม่ใช่ทุเรศ
อ๋อ
ผมเอาด้วยความสัตย์จริงนะผมคิดอย่างเดียวเลยถ้าผมมีนะ
อืม
คนที่กินเงินเดือนราชการนะกินเงินภาษีของประชาชนนะ
อืม
มึงจะไม่มีทางได้นอนหลับแบบสบาย
อืม
บนความทุกข์ยากของประชาชน
ไม่ได้เวลาราชการมัน8 โมงถึง5 โมงข้อเนี้ยเป็นข้อที่ทำให้กูน้ำตาไหลหลายครั้งกับหลายเหตุการณ์
เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนอะไร
เดี๋ยวนี้เขาดีขึ้น
อ่ะแล้วแต่มึง
หวังว่าดีขึ้น
กูยังเจออยู่แบบนั้น ช่วยจนน้ำมันเรือกูหมดอ่ะ แล้วระเหตุระเหหน้าละห้อยออกมาเพื่อจะหาน้ำมันไปเติมเรือเจอเรือ <laughs> จอดอยู่สองลำพร้อม
เอี่ยมๆเลยเหรอ
น้ำมันเอี่ยมแปรบเลยไม่เคยจมอยู่ในที่ห่างกัน1 กิโล
ไม่เลอะฝุ่นเลยเหรอ
กูเข้าไปขอน้ำมันขอ ไม่ได้ เอยกลับ
ปุ้งภาคกูมาอยู่ในคอนเทนต์อะไรเนี่ย
มันต้องดูเล่าเป็นลิเกนิดนึง
เออ
เพราะมันคือเรื่องจริง
อืม
มันเลยทำเหมือนให้กิ๊กใหญ่ว่า ทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นวะ
เออ
แล้วทำไมผู้ใหญ่มาที่ไรเนี่ยมันจะต้องมีทุกอย่างที่มึงไม่เคยมีเมื่อ3 วันที่แล้วทำไมมันมีมาให้ประชาชนด่ามึงวะ ทำไมมึงจะต้องมีอะไรดีๆงามๆมาให้ผู้ใหญ่เห็นและไอ้ 3 วัน
เออ
2 วันที่ผ่านมาเนี่ย
ในช่วงภาวะ
มันไปอยู่ตรงไหนวะ
อืม
นี่กูพูดจากใจเลยนะเดี๋ยวกูโดนด่าก็แล้วแต่ผู้ใหญ่โทรมาด่าอีกที
อ่า
แต่มันพูดให้ประชาชนฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ไงแล้วมันจะแก้ไขยังไงอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาฟังแล้วเขาก็ดีขึ้น
คือเราอ่ะไม่ได้ต้องการนะไม่ได้ต้องการน้ำมัน
ดีดี ผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้ใหญ่มีตำแหน่งเลยอยากใหญ่เขาบอกจะได้หุบปากไม่
ฟรี ไม่ ได้
ชนะอนุน
ต้องพูด
ต้องการน้ำมันฟรีไม่ได้ต้องการในสิ่งพวกนี้ ผมหรือเป็นอาสาสมัครทุกคนอ่ะรู้ อยู่เสมอ
อ่า
อยู่ในกะโหลกกระบาลใบนี้เลยว่าเราคืออาสาสมัครถ้าเราจะไปช่วยใครเนี่ยเราต้องพร้อมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอยู่แล้ว
อ่า อืมอืมอืม
แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันขัดหูขัดตาแค่นั้นเองแต่ถ้าถามว่าเราจะหยุดช่วยไหมไม่เราก็ยังทำต่อไป
อืม อ่า อืม
นะครับเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่ามันทำแล้วมีความสุขมีหลายคนถามมึงรวยกันขนาดนั้นเหรอ พวกอาสาถึงถามไม่ได้รวย
เฮ้ยคนดูผมเคยไปอยู่กับเขาเนี่ยเขาชวนไปลุยไปอะไรเนี่ยไม่ได้ไปทำข่าวนะไปกันเนี่ย
แต่
ต้องหลับลำบากจริงนะ
ก็อยากลำบากอ่ะ
จากใจเลยเหรอ
ก็อยากลำบากอ่ะมันก็อยากลำบากอ่ะแล้วเราอยากจะช่วยเพราะมันมีคนลำบากมากกว่าเราอ่ะเราก็แค่นั้นเองอ่ะ